นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนนี่ยังนะเฮานี่ยังก่อน
หมกหม้อ
หมกหม้อไก่ใส่หัวปีครับเอิ้นหมกหม้อนะครับเนาะ
ครับ
แล้ว
เละ
ที่ทำก็ไม่ใช่หม้อครับเป็นกระทะ
เป็นกระทะ
กระทะด้วยครับ หมกกระทะหมกอะไรดีครับ
นี่ครับ แปลกๆกันนี่ครับผมผมญาติน้องมันบ่กินนั่นหมกแล้วเขาสิหมกใส่หัวปีเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ญาติน้องบ่กินซื้อแหนมมาพร้อม อ่ะ สรุปแล้วเอาชิมดูดิครับแซ่บเสยเอาเลย นี่ครับผมเน้นหนังไก่นะครับมื้อนี้ผมตั้งใจสิมาหมกใส่เหมือน นี่
บุ๋มเยอะๆใจน้ำจิ้มได้นี่ ทำไมนี่เหลือครึ่ง
เน้นเน้นครับ
อืมอืม เขาบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดแบบนี้นี่ครับเบื่อ
เป็นเรื่อง อร่อยครับ
แหนมหายหรือเปล่าทอดอ่ะ
หายไปหนึ่งส่วนสี่ครับ
ครึ่ง นะ อืมนี่ครับแซ่บเสยครับ สังเกตว่าครับเป็นว่าน้องที่กินแหนมเด็กหน่อยอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ
อร่อยครับ อร่อยครับ
อร่อยเลยนะอร่อยในปี มีคำคมไหมวันนี้
อร่อยซุปเปอร์แมนครับ
วันนี้มีคำคมไหม
วันนี้ วันนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีครับ
มีคำคมเลย ฝากอะไรถึง เอฟซี
อืม
ไหมจะทำเพจไหม
ฝากถึงแม่ไม้ด้วยนะครับที่ตามหาผมผมพร้อมนะครับ ให้แม่ไม้ดูแล take care เอาใจใส่
อ้าวแล้วแฟนล่ะ
แฟนก็เอาไว้บ้างครับ
<laughs> คำๆกันนะครับคำๆอย่าซีเรียสนะครับนี่ครับ เบาโน้หัวมันครับ นี่ จากที่สีมกกัน ไปกินได้กินนี่ครับมั้งเดี๋ยวสดน้ำครับ อืมร้อนๆครับ โอ้หอนทองแบบแบบ เอาวางข้าว นะข้าว เสียบเสียเป็นไงกรุงเทพ
ครับ
ได้ไหมเมนูนี้
ได้ครับ
กินได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ได้ครับ
นี่ครับ สิ่งที่ผมดีใจก็คือเมนูหนึ่งกับ เด็กกรุงเทพกินได้ครับ ไม่พู หืม เอาเลย เอาแหนมด้วยขออนุญาตแหนม แหนมก็ทอดใหม่กินอยู่ของเนาะ
ครับอันนั้นมัน
คำโอเลย
อันนั้นมัน
มาเลยคุยก่อน
กระทะกระทะสองครับ
ฮะ
กระทะสองครับ กระทะแรก
คุยก่อนคุยก่อนเอ้ยกินก่อนค่อยคุย ไม่ยังเลย มารอบนี้รู้สึกรู้สึกว่าหิวข้าวมาจากไหนเนี่ย
มานะโอ้ขึ้นน้ำหนักขึ้นหน้าเริ่มบวมครับ
อืม
เดี๋ยวไม่หล่อ
อืม
ถึงหน้าตาติดลบมองดูนะติดลบเหมือนเดิม
เอาแซ่บครับผมนี่ครับ ความสุขครับเว่านัวหัวมันกันไปครับกินกันไปเว่านัวหัวมันกันไปครับได้ บรรยากาศ นี่ครับกับเมนูนี้ก็ลงทุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับกับเน้นหนังไก่ครับผมอยาก ผมเป็นคนมากินหนังไก่ ก็อยากลองอย่างอย่างเบื้องครับตั้งใจมาหมกอีหลีครับมื้อนี้ตั้งใจมาหมกใส่ใบตอง บ่ได้ครับ อืม อยากแปลก
ต้องแตกต่างครับ
ต้องต้องแตกต่างใช่ไหมอืม
เฮ้ยเหลืองแหนมมันตากล้อง ตากล้องหน่อยเหลืองแหนม
เดี๋ยว เราก็กินแหนมได้เหรอเฮ้ย เฮ้ย ดีนะตะโคงไม่แตกอ่ะ
โอ้ย
โคงแตกอีกแล้ว
โอ้
นี่ครับอร่อยห่อเลยครับ โอ้ย โอ้ปวดตัวคลิปนี้ดังแน่ดังแน่
โอ้
เป็นต้องขามภาษีหนึ่งรอบ
อืม แซ่บเสือมา
ครับฟิว
เนี่ยถ้าไม่เหลือก็เก็บไว้ให้เพื่อนนะบางคนกับ ติดภารกิจด้วยครับไปเอาเขาไปอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงน้องๆว่าจะกินไม่อิ่มนะครับมันมีข้าวหลวงมีอย่างเรียบร้อยครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวหลวงมีทุกวันครับแต่ผมเนี่ยทำกินวันเดียวครับโอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับโอเคครับ